โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า ตอนนี้นะครับโปรเจกต์เริ่มต้นของผมก็เป็นหน้าโล่งๆ ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือมีแค่ตัว class main app อย่างเดียว แล้วก็ทำการ run material app แล้วก็เป็นหน้าโล่งๆ แบบนี้เลย ทีนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ในครั้งนี้ก็คือตัวที่เรียกว่า state state ก็คือเหมือนเป็น value ที่เอาไว้แสดงอยู่ที่แอปของเรานะครับผม การจะรู้จัก state ได้เนี่ย เราต้องรู้จัก widget อยู่ สอง อัน ก็คือตัว stateful และ stateless widget นะครับ อันนี้ต้องขอสรุปสั้นๆ หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ stateless widget เนี่ยก็คือ widget ที่หน้าตามันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วน stateful เนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยจะสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เปลี่ยนแปลงแบบมี response ตอบสนองกับสิ่งที่ user กดกับ event ที่ user ทำการจิ้มหน้าจอแต่ละจุดนะ อย่างเช่น checkbox ใช่ไหม เวลา user ติ๊กมันก็ต้องสลับกันอะไรแบบนี้ หรือว่าในฟอร์มหรือว่า text field เงี้ย เวลาพิมพ์เนี่ยตัวหนังสือมันก็ต้องเปลี่ยนตามที่ user พิมพ์ ทีนี้มาพูดถึงการสร้าง state เลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำ counter app นะตามที่ตัวอย่าง Flutter มันเคยมีเลยนะครับผม ตอนแรกตอนนี้หน้าตาเว็บเรามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับ มันแค่แสดงค่าแบบนี้มาเท่านั้นนะเดี๋ยวผมอะจะทำตัว counter app ที่มันสามารถกดเพิ่มลดเพื่อแสดงเลข counter ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราทำอันดับแรกคือ ผมทำการ move ไปสิ่งนี้เป็น widget แยกขึ้นมานะครับ ก็ผมก็ทำการกด Ctrl Shift R แล้วก็เลือกเป็นตัว Flutter ตัว วี เอส Code เนี่ยมันจะสามารถทำได้นะเหมือน extract widget ไหมแบบนี้ แล้วก็เลือกเป็น home page ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตัว home page เนี่ยจะกลายเป็น widget ไปแล้ว แล้วก็ตัว stateless ตัว main app เนี่ยทำการ return ตัว class ตัวนี้แทนแล้วก็ save หนึ่งทีนะครับแบบนี้ ทีนี้เนี่ยผลลัพธ์มันจะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ มันยังเหมือนเดิมผมแค่แยกคลาสออกมาเฉยๆ ตอนนี้ตอนแยกออกมาเนี่ยมันเป็น stateless widget นะครับ ก็คือผมจะทำการกดคลิกตรงนี้ใหม่ แล้วก็กด Ctrl Shift R แบบนี้เห็นไหมตัว วี เอส Code เนี่ยตัว extension มันจะสามารถอ่ามันจะมี option ที่เปลี่ยนเป็น stateful widget อยู่นะก็กดไปเลยแบบนี้นะครับ ตัว home page เราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น extend ตัว stateful widget แทนแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว วี เอส Code มันจัดการให้นะ extension มันจัดการให้ก็คือมันบอกว่าไอตัวเนี้ยสร้างตัว class state ของมันขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไอตัวเนี้ยเออบอกว่าคือเรียกว่าไงดีไอประมาณสองบรรทัดเนี้ยมันบอกว่าให้สร้าง home page เนี่ยเป็น state ซะ เหมือน convert ให้มันเป็น stateful widget นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลาสใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้เลยตัวเดียวกันก็สรุปสั้นๆว่าคือตัว Flutter มันทำให้นะนะ โอเค ตอนเนี้ย home page เรากลายเป็น stateful widget แล้ว ต่อไปนะครับ state ที่เราต้องการจะมีคืออะไร คือ counter ใช่ไหม counter ก็คือเป็นตัวเลขตัวหนึ่ง เราก็ สร้างตัวแปรขึ้นมาเลย ในตัว class home page state ของเราตรงนี้นะ เราก็สร้างเลยตัวแปรใช่ไหม counter ก็ต้องเป็น int นะครับ แล้วก็สร้างไปเลย counter เท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์นี้ก็ถือว่าเป็น initial state ของมันแล้วนะครับ โอเค แบบนี้พอผมกด save เนี่ย ตัว formatter ของ V S Code เนี่ยมาจัดการใส่ final ให้เนาะซึ่งใส่ final เนี่ยมันเป็นก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นการระบุว่าไอ้คลาสเนี่ยตอนที่มันสร้างขึ้นมา มันต้องสร้างตัวแปรนี้ขึ้นมาพร้อมกับ value ไปเลยนะครับ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนไปค่าอื่นได้ตอนที่มันจะสร้างเนาะโอเค ทีนี้ใน body ของเราเนี่ยตอนนี้มันเป็น center อยู่ใช่ปะผมก็อยากจะเปลี่ยนมันมาเป็น center โดยที่มี widget ลูกของมันคือ text ตัวเดียวเนาะผมก็ต้องการจะเปลี่ยนตรงนี้เลย เปลี่ยน text เป็น counter value แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปร counter แบบนี้เลย อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้มันแดงอยู่เนาะ เพราะว่าเราดันไป return แล้วบอกว่าให้มันเป็น const เนี่ย const คือมันมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เราก็ลบออกแบบนี้ แล้วก็เซฟไป เห็นไหมครับ หน้าจอของเราก็จะเอาตัว counter value ที่เป็นค่า initial state ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ต่อไปสิ่งที่ผมจะเพิ่มคือการเพิ่มปุ่มถูกไหม พอจะเพิ่มปุ่มเนี่ย ผมก็พิมพ์คอมมาแบบนี้ แล้วก็ผม เลือกเป็น floating action button แล้วก็ตัว floating action button เนี่ย สิ่งที่มันต้องการมันคือ widget เนาะ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากทำอ่ะ มันมีทั้งการเพิ่มและลดตัว counter ใช่ไหมครับ ผมก็ทำการใช้คอลัมน์แล้วกันเนาะ C O L U M N คอลัมน์แบบนี้ปุ๊บอ่ะพอผมเซฟมันก็จะจัด format ให้นิดนึงนะครับแบบนี้ เพราะว่าคอลัมน์ก็เป็น widget widget หนึ่งเหมือนกันเนาะ มันก็เลยเอามาใส่ใน floating action button ได้ ทีนี้คอลัมน์มันมีอะไร มันมี children นะครับ คอลัมน์มันรับ children ที่ที่ต้องเป็น array ของ widget เนาะแบบนี้นะครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ต่อไปก็คือใส่ floating action button นะครับ ตรงนี้เลย อันนี้คือตัว GitHub Copilot มัน suggest ผมมาเนาะ ผมก็ accept รับมันไปเลยนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราก็จะได้ button มาแต่ว่ามันอยู่ข้างบนแบบนี้เนาะ อยู่ผิดที่ไปหน่อย ผมก็จะแก้มานิดนึง main axis alignment เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น end นะ มันจะได้มาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับพอมันมาอยู่ข้างล่างแบบที่เราต้องการแล้วเนี่ย ตอนนี้มันกดอะไรแล้วก็มันจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้อ่า V S Code เนี่ยมันก็ suggest มันเรียกว่ามันคอมเมนต์ให้ผมว่าเออตรงนี้คือที่ที่ logic จะเกิดขึ้นนะ เราอ่ะสามารถใส่ logic ไว้ในนี้ได้เลย หรือว่าจะแยกเอาไปไว้ข้างบนก็ได้เพื่อความสะอาดตามากขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบเอาไว้ข้างนอกมากกว่าที่ไม่ใช่เอามายำรวมกันในนี้นะครับ เพราะผมก็จะสร้างต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าไอ on press เนี่ยมันคือการรับฟังก์ชันนะที่เป็น void ก็คือฟังก์ชันที่ไม่ได้ return ค่าอะไรออกมานะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือเราต้องทำฟังก์ชันตรงนี้ แค่เราทำไว้อีกที่หนึ่งเฉยๆ ผมก็จัดการเลย void แบบนี้ ตอนนี้ตัว V S Code มันก็ทำการเพิ่ม logic เอ่อ suggest ให้ผมนะ ผมก็ accept มาเลย ฟังก์ชันนี้คืออะไรก็คือ increment counter นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเรียกก็คือเรียกฟังก์ชันที่เรียกว่า setState ไอ้ setState เนี่ยมันได้มาจากการที่ตัว class home page state เนี่ยมัน extend มาจาก class state ตรงนี้นะครับผม ทีนี้ logic ที่เราจะจัดการเกี่ยวกับ counter เนี่ยก็คือตรงนี้เลย เราบอกว่าฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันที่จะ increment counter เนาะแล้วเราต้องการให้ state เนี่ยมันเป็นแบบไหนเนี่ยเราก็ใส่คำสั่งได้เลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมอยากให้ counter มันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเนาะ ผมก็ใส่เป็น counter ตัวแปร counter แบบนี้แล้วก็บวกบวกแบบนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ตอนนี้มันจะ error แบบนี้อยู่ error มันบอกว่า counter ตอนนี้มันไม่สามารถใช้เป็น setter ได้คือ setter มันเป็นอีกหัวข้อหนึ่งของของเกี่ยวกับ โอ โอ พี เนาะอาจจะยังไม่พูดถึงตอนนี้ แต่ว่าที่เห็นไหมครับ ข้อความมันบอกว่าใช้เป็น setter ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น final อยู่ อารมณ์เหมือนคือ final เนี่ย อธิบายเพิ่มนิดนึง เวลามันถูกสร้างขึ้นพร้อมกับคลาสเนี่ย ค่าของมันอะมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็คือเหมือนแบบสร้างมาปุ๊บ ค่าต้องเป็นค่านี้เท่านั้นนะครับ ทีเนี้ยเราต้องการแก้มันที่หลังใช่ไหม เราก็ทำการลบคำว่า final ออกไปเลย แบบนี้ ตอนนี้ก็ใส่ semicolon ปิดไป อ่า เท่านี้ก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็จะไม่ได้มี error แหละครับ มีแค่ warning ว่าฟังก์ชันนี้เห็นไหมครับ ถูกสร้างขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ถูกเรียกใช้ที่ไหนเลยแค่นั้น แต่ก่อนหน้านั้นเราจะสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็น decrement นะครับ อันนี้ตัว GitHub Copilot ก็ suggest ให้ผมละ ผมก็กดรับมันเลย ทีนี้เราได้ตัวฟังก์ชัน increment กับ decrement counter มาแล้วเนาะ ทีนี้วิธีจะเรียกใช้ก็ต้องมาเรียกใช้ตรงนี้เลยครับ ตรง on press ตรงนี้เลยฟังก์ชัน on press สังเกตไหมครับว่าตรงนี้มันรับฟังก์ชันเป็น void นะ ผมก็สร้างฟังก์ชันที่เป็น void เหมือนกันก็คือตัว type มันต้องตรงกันนั่นเอง ผมก็พิมพ์ได้เลยว่าจะให้มันชี้ไปที่ไหนนะ ผมอันนี้มันเป็นอันนี้เป็นปุ่มแรกเนาะ แล้วก็มันเป็นปุ่มที่เป็นไอคอนบวกใช่ไหมไอคอน add ผมก็พิมพ์ไปเลยแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงข้างล่างนี้ก็เหมือนกัน ก็แก้เป็น decrement ไปเลย แล้วก็จัด format นิดนึง โอเค แบบนี้ เราก็ save ก็ refresh อีกทีหนึ่ง ทีนี้การ reference ไปเนี่ย การ reference เนี่ยต้องต้องไม่ใส่วงเล็บนะครับ การ reference ไปคือ reference แค่ชื่อนะ แบบนี้ถ้าเกิดเราใส่วงเล็บเนี่ยมันจะ error นะ ก็อันนี้เป็นข้อที่ควรรู้เนาะ เออเนี่ย error มันก็จะเขียนว่า expression has a type of void แล้วก็มันก็บอกว่าอ่ามันจะไม่สามารถใช้ค่าค่านั้นได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยากแค่ reference อะไม่ต้องมีวงเล็บแค่นั้นแหละจำไว้แบบนี้แล้วกันนะ ทีนี้เราลองไปคลิกดู คลิกปุ่มปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ตัว counter มันก็จะเพิ่มขึ้นละแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวหนังสืออาจจะเล็กไปหน่อย เดี๋ยวขยายเอาแล้วกันเนาะ โอเคประมาณนี้ หรือผมอาจจะมาเปลี่ยนนิดหน่อยสไตล์แบบนี้นะครับ แล้วก็ style font size โอเค ตัว GitHub Copilot มันก็ suggest ให้ผมหมดแล้ว ตอนนี้ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วครับ ก็จะทำให้เห็นชัดขึ้นเนาะ โอเค แล้วเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นตัว state ของ Flutter นะ เป็น state พื้นฐานนะครับแล้วเราก็ต้องรู้จักกับ stateful widget กับ stateless widget เนาะส่วนวิธี stateless widget ก็คือจะเป็น widget ที่ค่าของมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะคงที่เนาะ ส่วน stateful ก็คือสิ่งที่เราต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ของหน้าจอของมันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็จบเนื้อหาสั้นๆ เกี่ยวกับ stateless stateful widget แล้วก็ตัวฟังก์ชัน setState นะครับผมก็จะประมาณนี้เลย โอเค ขอบคุณมากครับ